สายคลองพามาล้วงครับ สายคลองพามาล้วงครับ โดนครับน้องบอลครับ ก็เรามายิงปลาน็อคน้ำกันครับคลอง2ตอนนี้เวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วครับ เห็นปลาไหมครับ แพะแล้วอ่ะดูดิเนี่ยปลาทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยปลาทั้งนั้นเลยอ่ะดูดิ เนี่ยเห็นปลาไหมครับ นี่ปลาคลองนะครับเนี่ย
ไปไหมพี่
พอได้ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังไลฟ์สดอยู่เลย
ครับผม
น็อกไหม
เพิ่งมา
น็อกไหม
ก็พอมีครับผม
ได้เยอะยัง
โอ้เพิ่งมาถึงเมื่อสักแป๊บมึงเนี่ย
อ๋อ
ปลามันเลาะตลิ่งแล้วครับ
อ๋อ
นอนข้างตลิ่งเลย ครับผม
ไซส์ใหญ่ไหม
ก็ฝ่ามือครับผม ครับผม เนี่ยครับนอน แพะเห็นไหม ดู ปลานะครับ เนี่ยปลา เห็นไหม มันปลามันนอนแพะตลิ่งแล้วครับผม ดูดิ โอเคครับผม แต่ขอเลาะยิงปลาไปเรื่อยๆก่อน ปลาทั้งนั้นเลยครับ เยอะจริง จัดไปครับผม จะให้ดูปลานะครับ ปลาล้วนๆเลย ปลานะครับปลาทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับ ปลาล้วนๆเลยครับ โคตรบันเทิงอ่ะบอกเลย นี่ครับ ดูไซส์สวยๆครับ3ตัวโล4ตัวโลนะครับพอได้ โอเคครับผม เนี่ยปลาล้วนๆเลยครับเนี่ยให้ดู เนี่ยปลาทั้งนั้นเลยเห็นไหม โอเคครับผม เดี๋ยวยิงปลาก่อน เดี๋ยวไม่ทันเขา ปลาทั้งนั้นเลย ครับโดนมาช่อนใหญ่ น่าจะมี 6-7 ขีดนะครับ ไล่กัดลูกปลา เสร็จหวานเจี๊ยบเลย เนี่ยปลาทั้งนั้นเลย โอเคครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบ 3:00 แล้วนะครับ ใช่ไหมพี่ตั้ม
ใช่ครับผม
นี่ก็ พี่ชัยกับพี่ตั้มครับผม บันเทิงนะวันนี้ <laughs> หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ อุ้ยนี่พี่จริงว่ะพอเราดับไฟเนี่ย ดูดิเนี่ย เอาสักทีดิพี่เอา
เฮ้ยกูอุตส่าห์เลี้ยงไว้
<laughs> ผมจะดับไฟกันเนี่ย เอาละครับนี่ครับ โดนสิแหมเสียงงี้ไม่ต้องพูดถึง หวานเจี๊ยบอยู่แล้ว สายนี้ก็พอได้ยิงนะพี่นะ สุดจัด ก็ตอนนี้เป็นเวลา 3:30 นะครับ บันเทิง ปลาล่องไม้เรื่อยๆ เอาละครับพี่ชัย พี่ตั้มยังอยู่ครับผม ปลาก็ยัง ล่องอยู่เรื่อยๆ
เนี่ยตาม เนี่ยใหญ่ใหญ่เนี่ย
นี่พี่
ไหนตัวไหนตัวนี้เหรอ
เนี่ยตัวนี้ใหญ่แล้ววะ
นี่ ไม่ใหญ่ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4:00 ครับผม เจอทีมงาน พี่แป๊ะครับ
เอาแต่ เช้า
หลังแตกยัง โอ้โห
ปลาเลยมีแต่น้ำ
นี่บันเทิงกันเลยครับ นี่โชว์ปลาหน่อยทีโอ้โหยิงเข้าลูกตาเลยอ่ะแน่นอนอ่ะ สุดยอดเดี๋ยวดูของไม้หน่อยครับ โอ้โหไม้หลังจะแตกแล้วอ่ะ แน่นอนอ่ะ เดี๋ยวเราจะย้ายสะพานไปเรื่อยๆครับตอนนี้มีคนทุบสะพาน โคตรปวดหลังอ่ะ
นอนกันแล้วอ่ะครับผม
โอเคครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตี 5นะครับ ก็ยังลอยอยู่เหมือนเดิม ฝั่งนู้นก็ยิงกันอุตลุดครับผม ปลาเยอะครับ จะพาไปดู ปลาน้องๆได้กัน นี่ครับ ปลานิล ไซส์สวยครับ3 ตัวโล 4 ตัวโลปลาช่อนน่าจะ มี 6-7 ขีด โอเคครับผมติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เวลา 6 โมงนิดๆ เราก็ยังอยู่ ที่เดิม ยังไม่ได้นอนนะ เป็นไงครับพี่ต่ายครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้สายคลองพามาล้วงครับ
พามาล้วงอะ
<laughs> สายคลองพามาล้วงครับ
โอ้โห
สายโต๊ะจีนครับ
โต๊ะจีนนะ
โต๊ะจีนครับโต๊ะจีนเล็ก
<laughs> ไอ้โต๊ะจีนเล็กอะ
โต๊ะจีนตามงบเจ้าภาพครับ
อันนี้ก็โต๊ะละ200-300นะ
โต๊ะ200-300ครับหลายตัวหน่อย
กินไปอย่างนี้ไปก่อน
<laughs> วันนี้สายคลองพาลุยครับ
โอ้โหยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยโหตั้งแต่เมื่อวานผมปวดหลังไปหมดเลย เยอะครับอยู่ข้างๆ ตามข้างๆ ผมอยู่ใต้บ้านเยอะนะ
ใต้บ้านเยอะ
จัดไปครับผม ก็ขนาดนี้เวลาน่าจะประมาณ8 โมงกว่านะครับ
ไหนอะปังปัง
อ๋อโน่นโน่นไล่ไล่ไล่ไม่ให้ยิงเหรอ นะ
ไล่ไม่ให้ยิง
ไล่ใครอ่ะ
ไล่ผมปักปืนต้องยิงไง บ้าเปล่า
ไล่ทำไมวะ ไอ้นั่นมันหัวปลาดู ดำ
ดำๆเนี่ยนะ ไอ้คนนั้นยิงใหญ่เลยพี่เอิร์ธเสื้อดำ
ชิบหายเลย
<laughs> เอิร์ธ
เออนะเขาชี้อะไรวะเจ๊ปลาเขาชี้อะไรวะ
ใคร
เจ๊ปลา
อ๋อ
เขาบอกว่าให้เอาเชือกขึ้นไปเลย
ขับรถเปล่า
<laughs>
มีห่อสามทางมาปะล่ะ
สามทางช่วยกันดึง
ฮะ
เลือกมีรถมี
ลากไปเลย
<laughs> น่ายศดำๆอ่ะยิงโชว์หน่อยดิ เนี่ยขาวๆอ่ะขาวๆอ่ะ
อยากได้ยินเสียงระฆัง
เอออยากได้ฟังไกลละครัง
ยิง ไม่ดังนะ
แหมยุให้คนอื่นเขายิงตัวเองไม่ยิงเลย
<laughs> ยิงให้คนอื่นติดไง
ตรงนั้นน่ะใหญ่จริงปลาตัวใหญ่ แต่ถ้ามันยิงยากพอเราเห็นปุ๊บมันว่ายหนีเข้า
เอาไปทางงูเนี่ยเหรอ
ได้พี่วิ่งเข้าไป
โอ้ยนี่ไหนนะดู มันเนี่ย
เอาดิ
ไม่ถึง
ดูดิถึงเปล่า
ไม่ถึง
เอ้ย
7,000ด้วย
น่ะยิงปลาอย่าขี้เกียจดิ
ถ้ามันโดนมันก็จะไม่ขี้เกียจเลย โอ้โห หลวงหลวงนี่มันอยู่นี่มาแล้วที่เก่าเรา
นั่นน่ะใต้บ้านน่ะใต้บ้านน่ะ
มันเดินมา มันเดินมาแล้วพอเราเดินมามันลง
ใต้บ้านน่ะ
ว่ามองไม่ชัด
เนี่ยใต้บ้านน่ะดำๆมาเห็นเปล่า ตรงข้างเสาอ่ะ
เสาเนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
อุ้ยล่อเสาเขา ยุให้เสียดอกจริงเลยเราเนี่ย ดูดิ เย็นๆจริงๆนะ
แต่สว่างมายิงปลาไม่ถูกเลย
โดนครับน้องบอลครับ โดนครับ
รู้สึกไงครับ
สดชื่น โอ้ยใจสวย ไม่ขึ้นไม่ยอมขึ้น
นี่
ใช้ได้ใช้ได้ สวย แจ๋ว
หวานเจี๊ยบ เออพี่เด็กเก่งมาด้วยเหรอ ใช่อ่ะ อ๋อ
ก็ วันนี้นะครับ ก็ได้พอสมควร ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไม่ไหวง่วงนอน <laughs> ก็ผลงานวันนี้นะครับ ก็เมื่อกี้แวะแจกคนแก่ไป คนละโล2 โลนะครับ นี่ก็ปลาจีนครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยครับ